I dare you to fix me.
สวัสดีจ้า วันนี้ป้านุชจะมาทอดไข่นะคะทุกคนค่ะ ก็จะมีหมูสับหน่อยนะคะทุกคน ป้านุชไม่ใส่เยอะเนาะ ก็มีหมูสับ ป้านุชได้ใส่ชูรสรสดีแล้วก็น้ำมันหอยนะคะทุกคน ใส่ลงไปแล้วเนาะผสม แล้วก็ จะตีไข่ใส่ ประมาณห้าใบนะคะ อืม ป้านุชทานคนเดียวนะคะ แฟนไม่ทานเนาะ เขาทานไข่ไม่ได้นะคะทุกคน เขาทานปุ๊บ ทานไข่ปุ๊บ คันนะคะทุกคนค่ะ เขาทานไม่ได้นะคะ ทานไข่ทีไรคันทุกทีเนาะ เดี๋ยวป้านุชก็จะใส่หอมไปด้วยนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวป้านุชก็จะตีไข่ใส่เลยนะคะทุกคน เดี๋ยว พาไปชมตอนที่ป้านุช ป้านุช ทอดนะคะทุกคนค่ะ ตามมาชมนะจ๊ะ ตอนนี้ป้านุชก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะทุกคนค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะคะ เออ ใส่น้ำมันไปหน่อยเนาะ เดี๋ยวก็ตามด้วยไข่ที่ป้าตีไว้นะคะทุกคนค่ะ ตีไข่ไว้นะ ผสมเรียบร้อยแล้วทุกคนค่ะ เดี๋ยวป้านุชก็จะทอดเลยนะคะ เมนูทอดไข่ ใส่หมูสับเนาะทุกคนจ้าวันนี้ <laughs> เมนูทอดไข่ใส่หมูสับ <laughs> ให้ร้อนก่อน ตั้ง ตั้ง ตั้งให้ร้อนก่อน ไม่รู้โอเคหรือยัง ดูสิ โอ้ ร้อนแล้ว ร้อนแล้ว รู้สึกว่า ควันกบเลยเนาะ นะ ตอนนี้นะ อืม นี่ แบบนี้เลยทุกคนค่ะ นะคะ เร่งอีกนิดหนึ่ง เร่งไฟ <laughs> เร่งไม่ให้เขา น้ำมัน เอ่อ ไม่ให้ไข่อมน้ำมันเนาะ ยัง ยัง รู้สึกป้านุชจะใส่น้ำมันเยอะไปหน่อยนะทุกคนค่ะ แต่ไม่เป็นไรเนาะ ทอดไปเรื่อยๆนะ อ่ะ เดี๋ยวป้านุชก็จะพามาชมตอนที่ ที่เสร็จแล้วนะทุกคนค่ะ ตอนนี้เขากำลังเดือดอยู่เนาะ <laughs> ตามมาชมนะคะ เมนูไข่ทอดใส่หมูสับเนาะ ตอนนี้ ไข่ทอดหมูสับของป้านุชก็ เสร็จแล้วนะคะทุกคนดูนะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะทุกคนขาดูนะ <laughs> ไม่รู้ว่าไหม้หรือเหลืองเลยนะทุกคน <laughs> ดูเนาะดูนะดู อืมอืมดูจ๋า ตามมาตามมาทานข้าวด้วยกันนะคะทุกคนครับข้าวป้านุชมีนิดเดียวนะคะ แต่ก็จะกินกลับเนาะวันนี้โอ้ ตามมาจ้าไข่ ไข่ทอดเอ่อหมูสับป้านุชเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็จะมีข้าวนะคะทุกคนค่ะมีข้าวด้วยเนาะ อ่า อันนี้ไข่ทอดหมูสับนะคะ แล้วของแฟนเขาก็จะเป็นอ่า แฮมเบอร์เกอร์นะ ก็จะทานไม่เหมือนกันนะคะทุกคนจ๋า ก็ตามด้วยสลัดเนาะมีสลัดด้วยนะทุกคน อันนี้ก็ อาหารผัดกะเพราวันนี้นะ not not กะเพราบะละหมูอ่า ผัดหมูนะคะทุกคนแฟนก็ผัดหมูเนาะใส่พริกอะพริกแกงนะ แล้วนี่แกงเขียวหวานที่เหลือใส่ตู้เย็นไว้ทุกคนค่ะ อืม แกงเขียวหวานที่ใส่ตู้เย็นไว้แล้วอันนี้ก็มีน้ำพริกเห็ดด้วยนะทุกคน ก็จะทานกับผักนะน้ำพริกเห็ด เนี่ย อาหารอันนี้อาหารวันนี้ผัด ผัดหมู ผัดหมูสับไงทุกคนผัดพริก ก็ไม่ได้ใส่กะเพราไงใส่พริก นี่แกงเขียวหวาน อันนี้ก็น้ำพริกเห็ดนะคะ นี่ก็แฮมเบอร์เกอร์ของแฟนนะ อ่าอันนี้ไข่เจียวของป้านุชเนาะ อ่า ก็มาทานข้าวด้วยกันนะคะทุกคนค่ะ อ่ายังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋า บ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ
I dare you to fix me.